ทุกคนวันนี้นะคะแขจะพามาดูงานประกวดน้องวัวที่เมืองเล้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คนมากันเยอะมาก เพราะมันเป็นประเพณีโบราณของคนที่นี่นะคะ คือช่วงนี้เขาจะมีประเพณีคือเอาน้องวัวลงเขาแล้วก็มีการประกวดเหมือนอารมณ์เหมือนมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันเลย วันนี้แขจะพาทุกคนมาดูการแข่งขันมิสแกรนด์ หรือว่ามิสยูนิเวิร์สน้องวัวนะคะ วันนี้เขาจะมีการมาแข่งขันว่าวัวตัวไหนนะคะ จะเป็นวัวที่สวยงามที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยววันนี้เขาจะมีการโหวตกันนะทุกคน นี่นะคะ ผู้คนก็จะออกมานะคะช้อปปิ้งแล้วก็มาดูงานกัน เดี๋ยวเราไปดูว่าบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะในงานเนี่ยก็จะมีคนสูงวัย เอ้ยไม่ใช่แค่สูงวัยอย่างเดียวนะคะวัยรุ่นก็มีนะ เขาก็จะมาร้องเพลงโว้ย อย่างนี้นะคะ วันนี้มีฝนตกด้วยนะคะ อากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะ แต่ว่าแรงของคนที่มาที่นี่ก็ไม่มีแผ่วค่ะ คนมาที่นี่เยอะมาก คุณพี่สองคนนี้นะคะ จะเป็นคนขาย ticket นะคะ เพื่อที่จะโหวตน้องนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่5ฟรังค่ะ ราคาไม่ได้สูงมากเลยนะคะ5ฟรังก็ไปโหวตน้องๆ ตรงนี้กันว่าชอบน้องตัวไหนนะคะ แล้วก็ไปหยอดลงกล่อง
All die zwei würden kommen.
ใหญ่มาก
Und dann nach der Zügelten kommen wir um 2 näher zur Präsentation von der Miss.
ฉันคนกลัวดีไหม เขาอยากกินรอบเช้า วัวแต่ละตัวคือสวยมาก น้องน่ารักมาก ดูตัวนี้ดิ เขาสวยมาก แขจะโหวตให้ตัวไหนดีเนาะเนี่ยเราจะต้องไปซื้อ ticket นะคะ ไปซื้อ pin แล้วก็เพื่อไปโหวตให้น้องนะคะ แขบอกเลยว่าอุ้ยตัวนี้ก็น่ารักอุ้ยตัวนี้เขาสวยมากเลย ตัวนี้น่ารักมาก โอ้ยดูดิ ถ้าเป็นแขนะ แขชอบตัวโน้นเนี่ย ที่มีแบบลายขาวคาดกลางนะคะ นี่น่ารักมากนี่คือกระดิ่งใหญ่มากนี่นะคะ น้องวัวที่ถูกส่งประกวดทั้งหมดในวันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้เห็นตูดข้างหลังก่อนนะคะนี่สวยงาม ทุกคนแขไม่คิดว่าคนสวิตจะมาดูประเพณีน้องวัวเยอะขนาดนี้นะคะแขบอกเลยว่าเต็มเอียดทุกพื้นที่เลยค่ะแล้วแบบนี่นะคะบนหลังน้องวัวเนี่ยเขาก็จะมีเขียนหมายเลขไว้อย่างน้องตัวนี้ก็เบอร์36 37นะคะเราก็มาดูว่าน้องวัวตัวไหนนะคะที่เราจะโหวตให้น้องเขานะคะเป็นวัวที่สวยที่สุดตัวนี้คือเครื่องอะไรเอ่ยอุปกรณ์น่ารักน่ารักของที่เมืองนี้นะคะอุปกรณ์ทำนมเลยจ้าทุกคน มีกลิ่นนมออกมาสวยงาม แค่เห็นแล้วค่ะกลิ่นมันแรงมากนี่คือหม้อต้มชีสของเขาแน่เลยค่ะทุกคน และตรงนี้ก็จะเป็นข้าวของที่ขายในวันนี้นะคะมีการถ่ายทำวิดีโอด้วยนะวันนี้ดีใจที่ได้มาวันนี้บรรยากาศน่ารักมากทุกคนแขเพิ่งเคยเห็นน้องวัวคือแบบ ตัวเล็กๆน่ารักมากนี่ดูดิน้องเขาก็ชอบอยู่บนกองฟางนะจ๊ะแบบนี้เดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆดีกว่า ด้วยความที่ฝนมันตกนะคะเขาก็เลยจะมีเต็นท์มากางตรงนี้ด้วยคือพูดง่ายๆว่าซื้ออะไรเสร็จปุ๊บนะคะก็เอามากินในเต็นท์นี้ได้เลยจ้ากลางแจ้งก็มีนะตรงนี้ใครสะดวกนั่งกลางแจ้งก็ได้นะคะแต่ว่าคนนั่งน้อยมากเพราะว่ามันเปียกจ้ะดูดิทุกเต็นท์นะคะเต็มไปด้วยคนแบบนั่งแบบอัดเสียดกันมากกลางแจ้งไม่มีคนเลยนี่นะคะตลอดเส้นทางนะคะเราก็จะเห็นคนนะคะมายืนรอข้างสองทางอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาชมน้องวัวนะคะนี่ก็เป็นชุดโบราณของสวิตนะคะสวยมาก นี่ก็คือชุดโบราณของคนสวิตนะคะน่ารัก อย่างวันงานอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการนะคะจูงน้องวัวน้องแพะน้องแกะอย่างเงี้ยค่ะมาตามถนนแล้วก็รอบหมู่บ้านแบบนี้นะคะทุกคนเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากนี่นะ ทุกคนน้องวัวมาแล้วน่ารักมาก นี่นะคะที่ทุกคนเห็นน้องวัวนะคะเขาจะใส่ หมวกแบบนี้นะคะใหญ่ๆเลยเห็นไหมนี่นะคะน่ารักมาก ยังจะมีรถเก็บขี้วัวตามนะคะ โอ้โห เลิศมากจ้ะคันนี้ ถ้าที่ประเทศไทยนะคะ มีช้างเป็นสัตว์ประจำชาตินะคะ ที่สวิตก็มีน้องวัวเป็นสัตว์ประจำชาติเหมือนกันนะคะ ทุกคนจะสังเกตที่กระดิ่งน้องวัวนะคะ มันใหญ่มากและที่หัวน้องนะคะ ก็จะมีดอกไม้ประดับตกแต่ง เพราะว่าวันนี้มันงานพาเป็นงานแบบว่าเอาน้องวัวลงเขาเป็นงาน traditional ของที่นี่นะคะ โอ้ทุกคนไม่ไหวแล้วฝนตก แขจะบอกว่าในทุกๆ ช่วงฤดูร้อนนะคะ เกษตรกรที่เนี่ยเขาจะพาน้องวัวไปกินหญ้านะคะ ที่บนเขาแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอถึงช่วงฤดูหนาวนะคะ ข้างบนเนี่ยมันก็จะหนาวมีหิมะ เกษตรกรเนี่ยเขาก็จะพาวัวเนี่ยลงมาข้างล่างแล้วเพื่อมากินหญ้าข้างล่างแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนประมาณกันยาถึงต้นเดือนตุลาเนี่ยเขาก็จะมีงานเทศกาลนะคะ พาน้องวัวลงเขานะคะเขาก็จะมีการประดับตกแต่งน้องวัวนะคะ ด้วยดอกไม้แล้วก็ห้อยด้วยกระดิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราสงสัยไหมว่ากระดิ่งใหญ่ขนาดนี้น้องวัวเขาไม่หนักหรอแขก็งงเหมือนกันนะเพราะว่านี่ทุกคนดูดินี่นะกระดิ่งคือนี่นะทุกคนดูดิกระดิ่งใหญ่มากห้อยคอน้องแขงงมากว่าเฮ้ยน้องจ๋าน้องไม่หนักหรออะไรอย่างเงี้ยคือดูดิน้องไม่ได้กังวลเลยค่ะเขาก็กินหญ้าของเขาไปแบบนี้นะคะ ซึ่งแขบอกเลยว่าที่คนสวิตนะคะเขาห้อยกระดิ่งไว้ที่คอน้องวัวแบบนี้ก็เพื่อเวลาน้องขึ้นไปบนเขาเนี่ยเกิดหาน้องไม่เจอหมอกลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ยินเสียงกระดิ่งจะได้ตามหาน้องได้นะคะ แต่วันนี้แขบอกเลยว่าน้องวัวคือสวยมากงานดีงานเวอร์เบอร์แรงนี่นะคะสัตว์ประจำชาติของคนสวิตนะแขจะบอกว่าคนสวิตคือรักวัวมากๆค่ะ เหมือนประเทศไทยรักช้างเนี่ยค่ะพอๆกันเลยนี่แหละค่ะ สัตว์ประจำชาติของที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่อยากมาเห็นประเพณีโบราณอย่างนี้นะคะ ต้องมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ช่วงกันยาตุลาค่ะ เราก็จะมาเห็นน้องวัวนะคะ แต่งตัวสวยๆนะคะ มีกระดิ่งใหญ่ๆห้อยคอ แล้วก็มีดอกไม้ประดับแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครมาไม่ทันปีนี้ก็มาปีหน้าไปเลยนะคะ วันนี้ก็ดูคลิปแขไปก่อนสำหรับวันนี้ bye bye นะคะ น้องวัวไปแล้ว เจ้าสวยงามมากเลยมองหน้าฉันแบบเจ้าอะไรสวยมากค่ะ ไปแล้วทุกคน bye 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 กับน้องวัวน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ไปแล้ว